มาแล้ววัดเนี้ย ไปมาแล้วแต่ว่านี่น่าสนใจฮะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังร่วมปลุกเสก เททองหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณโน กดพิมพ์นำเลิกเหรียญรุ่นทรัพย์เพิ่มพูนหนึ่งณมณฑลพิธีวัดพุตะเคียน จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2565 วัดพุตะเคียน จังหวัดกาญจนบุรีได้มีพิธีเททองหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณโนและพิธีกดพิมพ์นำเลิกเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นทรัพย์เพิ่มพูนหนึ่งณมณฑลพิธีวัดพุตะเคียนพร้อมกับพิธีรวบรวมมวลสารต่างๆแผ่นจานแผ่นยันของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังจำนวนมากเพื่อนำเข้าพิธีหล่อหลอมพรีมวลสารแล้วนำมวลสารมาปั๊มเหรียญท้าวเวสสุวรรณโนหน้าเทพ รุ่นทรัพย์เพิ่มพูนหนึ่ง พระเกจิร่วมนั่งปกอธิษฐานจิตและจานแผ่นยันอาทิหลวงพ่อแถมพระอาจารย์นวลหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์พระอาจารย์อดิเรกพระอาจารย์ติ๋วหลวงพ่อดำวัดถ้ำสิงโตทองหลวงพ่อแอมหลวงพ่อสนองชาติพระอาจารย์กวง ครูบาหลวงพระอาจารย์สมภพวัดบ้านทวนพระอาจารย์เลี้ยงพระอาจารย์ปืนพระอาจารย์กี้พระอาจารย์เอกพระอาจารย์เอราวัณเป็นต้นนะ วัตถุมงคลรุ่นนี้ ที่จะจัดพิธีพุทธาเทวาภิเษกในวันที่ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ส่วนเหรียญเปิดสั่งจองตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 ปิดจองและจัดพิธีพุทธาเทวาภิเษกเหรียญเป็นวาระสุดท้ายคือวันที่ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นะ ปิดจองนะครับนะแล้วก็เสกพร้อมรับเหรียญกลับบ้านได้เลยสำหรับท่านที่สั่งจองไว้เป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อยของรุ่นทรัพย์เพิ่มพูนหนึ่ง เป็นท้าวเวสสุวรรณหน้าเทพฮะ หน้าเทพนะครับท้าวเวสสุวรรณมีหน้ายักษ์ แล้วก็หน้าเทพนะแต่ที่นี่เขาทำหน้าเทพนั้นท่านสนใจก็สามารถจะสั่งจองได้นะสำหรับที่วัดพุตะเคียน ผมไปมาแล้วเมืองกาญ นะ นี่ ทางรถไฟสายมรณะ นะไปเที่ยวชมนะอากาศดีมากนะอากาศดีนะไปดูทางรถไฟสายมรณะ นะสายนี้เนี่ย เรานะไม่รู้ว่าท่านเกิดทันหรือเปล่าแต่ผมเกิดไม่ทันในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง นะที่ญี่ปุ่นนะเป็นมหาอำนาจนะญี่ปุ่นเป็นมหาอำนาจนะ ต่อทางรถไฟจริงๆเนี่ยญี่ปุ่นจะเอาทางรถไฟเนี่ยเชื่อมไปให้ได้หลายๆที่เลยนะทำทางรถไฟแล้วเชื่อมแล้วก็เกณฑ์นะเกณฑ์ผู้คนนะข้าศึกมาแล้วก็มาทำทางรถไฟนะแล้วก็เสียชีวิตกันไปล้มหายตายจาก นะครับถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมพอสมควรทีเดียวนะแล้ว ญี่ปุ่นก็แพ้สงครามฮะ นะสงครามเนี่ยเป็นอะไรที่โหดร้ายนะครับนะโหดร้ายนั้นเราต้องไม่ให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับนะโหดร้ายนะครับนี่นะเราไปดูกันนะครับทางรถไฟสายมรณะ นะผมเห็นแล้วรางหายฮะ <laughs> รางหายฮะจริงๆอ่ะเนี่ยจะสายมรณะไม่มรณะเนี่ยทิ้งไว้รางหายฮะขนาดว่า รถยังใช้อยู่รถไฟยังใช้อยู่วันดีคืนดีรางหายฮะ เพราะรางมันเป็นเหล็กอ่ะ นะนี่นะแต่ว่ารางเนี่ยนะพอมาต่อตรงนั้นเนี่ยกลายเป็นพื้นที่โล่งๆและรางหายรางขาดนะเพราะว่ารางโดนขโมยไป ทางรถไฟสายมรณะทางวัดเขาทำพื้นที่ไว้ให้สำหรับที่จะนะขึ้นไปแล้วถ่ายรูปสูดอากาศบริสุทธิ์นะลองไปเที่ยวกันที่พระณวัดนี้วัดพุตะเคียนนะวัดพุตะเคียนพระอาจารย์ต๋องนะพระอาจารย์ต๋องท่านเมตตานะ